ปางของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ
อ๋อของผมเลยเนี่ย
ใช่นี่เลยถูกต้องครับสถานที่ที่เป็นจุดแนะนำในการที่มาสักการะบูชาของวัดสระปูนแห่งนี้นะ
อ่ะรอยนี้เหรอ
ใช่
<laughs> นู่นรอยข้างล่าง โอ้โหสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้วตรงโน้นก็จะมีรูปหลวงปู่สวัสดิ์เนาะสมเด็จพุทธาจารย์พุกมีที่เป็นรูปหล่อรูปเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์พุธที่เป็นอดีตเจ้าวาดเหมือนกัน
กราบไปแล้วครับ สวัสดีครับพบกับเราสองคนเอกกับชาญกับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วครับ
วันนี้เราอยู่กันริมน้ำที่ไหนครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
นี่ริมน้ำริม
อยุธยานะครับ
วันนี้น้ำแห้งเนาะ
น้ำแห้งแล้วโอ้นี่เยอะเหมือนกันแล้วเนี่ยน้ำเนี่ย
อยู่อยุธยา ใช่อยู่ที่วัดริมน้ำแห่งหนึ่งชื่อว่า วัดศาลาปูน
ชื่ออะไรครับ ศาลาปูน
วรวิหาร นะครับเดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปที่โบสถ์กันเลยนะครับ
กำแพงสวยเนาะ
สวยตั้งแต่กำแพงแล้วครับแล้วเดี๋
บรรยากาศดูดี
ยวดูโบสถ์ก็สวยเดี๋ยวเราขึ้นศาลานี้ไปเลยครับ
มันดูเก่าแก่จังครับที่นี่
วัดนี้เป็นวัดหลายร้อยปีแล้วครับ
กี่ปี หลายร้อยปีแล้วเหรอ
ใช่
จะพังไหม
ไม่พังครับ
ไปครับหลายร้อยปี
วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก หรือว่าหลายคนก็เริ่มรู้จักแล้วใน จังหวัดอยุธยาก็เริ่มมี
มีชื่อเสียงครับที่นี่
คนมากราบไหว้หลวงพ่อแขนลายกันเป็นจำนวนมาก
อ๋อหลวงพ่อแขนลายหลวงพ่อหรือแขนลายเพราะอะไรครับ
นะครับ เป็นหลวงพ่อแขนลายเนี่ยที่แขนของ
อืม
หลวงพ่อแขนลายจะมีอักขระเลขยันต์เป็นลวดลายก็เลยถูกเรียกว่าหลวงพ่อแขนลายมานะครับตั้งแต่
อืม อ๋อ
น่าจะหลายร้อยปีแล้วเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้คือเวลาใครขับรถมาก็เนี่ยก็คือทางเข้าวัดมาก็จะเจอ นะครับกับนี่ก่อนเลยเจดีย์นะครับ
อ๋อเจดีย์ตรงนี้
อยู่ อันนี้เป็นเจดีย์อัฐิของสมเด็จ พุทธาจารย์พุกนะครับใช่
นี่เหรอครับ โอ้ใหญ่โตมาก
ก็เป็นอดีตเจ้าวาดของวัดศาลาปูนนะครับ
คือที่ว่ามานี่คือท่านมรณภาพไปหมดแล้ว
ใช่ก็นี่ด้านหน้าเราก็จะเป็นโบสถ์นะครับซึ่งดูอย่างนี้สวยเลยนะครับ
โอ้ สวยครับดูดีมาก
ซึ่ง เก่าแก่แล้วก็ตอนปี54ถูกน้ำท่วมด้วยเดี๋ยวเราจะเห็นข้างในเลยในเสาโบสถ์เนี่ยจะโดนน้ำท่วมเสียหายไปจะเห็นเป็นรอยอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อ อืม ดูแบบโบราณดีนะ
ร่มรื่นนะ แล้วก็
โอ้โห
สวยงามเลยอ่ะ
รูปปั้นสองตัวนี้นี่แบบเห็นแล้วแบบนึกถึงสมัยก่อนเลยอ่ะ
อ๋อแน่นอนครับนี่สมัยก่อนทั้งหมดเลยครับ
ที่บอกว่าไม่ได้โดนเผาใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นวัดหน้าพระเมรุ
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูนี่หน่อยฮะ
ไปดูใกล้ๆกันเลยครับ
มันไม่โดนตัดหัวเหรอครับเนี่ยอันเนี้ย หรือว่ายังไงอ่ะ
อาจจะชำรุดไปนะครับอันนี้
โอ้โห ดูมีประวัติศาสตร์มากนะครับเนี่ย
อันนี้น่าจะชำรุดไปเนาะ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ก็ เดี๋ยวเราพาไปกราบพระในโบสถ์กันก่อน
อืม
สวยงามนะครับ ดูวิวตรงนี้นี่ ต้องบอกว่าร่มรื่นแล้วก็
วันนี้อากาศเย็นดี
มีความเป็นไทยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวน่าจะมีคนอยู่ในโบสถ์กันด้วยนะครับ
เจดีย์พวกนี้นี่คือเก็บอัฐิอะไรปะครับ
ไม่ก็เป็นเจดีย์ ไม่รู้ว่ามี อะไรสร้างไว้ก็เป็นเจดีย์ที่อยู่ในโบสถ์นะครับ
อืม
เราพาไป ด้านหลังกันก่อนก็ได้ครับ
เดินรอบดูก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามา ด้านหลังจะมีพระปางป่าเลไลนะครับ
อืม
ที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับเดี๋ยวเราไป
เหมือนที่สุพรรณป่ะครับป่าเลไล
ใช่เป็นปางเดียวกันเลยนะครับ แบบนั้นเลย
อ๋อโอเค
ก็เดี๋ยวเราพาไปกราบขอพร เพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
ใกล้จะ
ใกล้อะไรครับฝนตก
รวยแล้ว พรุ่งนี้รวย
พรุ่งนี้รวยนะฮะ
ใช่
ตรงนั้นคืออะไรครับ
อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทครับ
ทำไมเขียนว่าจุดที่สี่คือไล่ตามจุดเหรอ
ก็ เวลาตอนนี้คนที่ขึ้นมาที่วัดศาลาปูนก็จะมีระบุให้ว่าไปจุดที่ 1ที่2ที่3ที่4เนาะอันนี้เป็นพระปางป่าเลไลตรงนี้ที่ว่านะครับ
อื ม ไหว้จุดไหนจุดไหน โอ้
เราขึ้นมาได้เลย
โหดู
นี่นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ก็จะเป็น นี่สำหรับ
อืม
วัน ปางของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ
อ๋อของผมเลยเนี่ย
ใช่นี่เลยถูกต้องครับ คุณชาญก็เกิดวันพุธกลางคืนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
งั้นก็เหมือนกันเลยต้องไหว้ขอพรนะครับ
ครับเฮงๆปังๆครับ
ก็เดี๋ยวเราทำบุญถวายหลวงพ่อกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ทำไมต้องมีลิงนี่ด้วยครับเนี่ย
ก็เป็นปางป่าเลไลก็จะต้องมีช้างและลิงนะครับ
อ๋อ นึกว่า คนเกิดกลางคืนชอบซนเป็นลิงนะ
ไม่ใช่
อ่ะไป
ไปเราลงทางนี้กันก็ได้ครับคุณชาญ เราเดินให้รอบเราเดินให้รอบไปดูรอยพระพุทธบาทก็ได้ครับ
ทำไมก็ถอดรองเท้ากันนะครับ
ก็ เราก็ไม่ได้ถอด
โอเคครับ
นี่นะครับ อันนี้ที่กำลังสร้างนี่วิหารหลวงพ่อแขนลายกำลังสร้างอยู่นะครับ
โอ้ ย
ก็มีผู้ใจบุญท่านหนึ่งก็
ต่อเติม
เป็น
อืมวัดปัจจัย
คนอุปถัมภ์ในการสร้าง อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาท เราเข้าไปดูกันได้นะครับ
ไม่ต้องถอดแล้วนะฮะ เข้าไปดูรอยพระพุทธบาทกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองครับคุณชาญก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นสถานที่ที่เป็นจุดแนะนำในการที่มาสักการะบูชาของวัดสระปูนแห่งนี้นะครับ
อ๋อ ข้างบนนี่ก็มีไฟสวยงามนะครับ ทำไมต้องเคาะด้วยครับ
อ๋อจะดูว่าเป็นเนื้ออะไร
อ๋อนึกว่าเป็นเครส เคาะบ้างครับ อ๋อเผื่อแบบ
เป็นไฟเบอร์ค่ะ
เป็นไฟเบอร์นะฮะ
ใช่ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเข้าโบสถ์กันดีกว่าครับคุณชาญ
โอเค
วันนี้ บรรยากาศ เป็นใจมากครับไม่ร้อน
สบายมากเราไปทางซ้ายเหรอหรือตรงไป
ไม่มีแดด แต่อย่าให้มีฝนเดี๋ยวเข้าทางนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่ยังเดี๋ยวจุดไฮไลท์ของเราเดี๋ยวเราจะพาไปหลวงพ่อแขนลายนะครับ
แขนลายนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์กันก่อน
โอเคครับ วันนี้วันธรรมดาก็ดูสบายๆคนไม่เยอะ
น่าดูมีลอตเตอรี่เพียบเลยเอาสักใบหนึ่งไหมรางวัลที่หนึ่ง
จัดไปแล้วไม่ใช่เหรอครับมันจะจัดอีกเหรอครับ รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลเดียวนะครับไม่ใช่ <laughs> อ๋อมีหลายรอบ อ่ะ
นี่ก็ เป็นอุโบสถเก่าแก่มากครับเดี๋ยวคุณชาญลองพาคุณผู้ชมดูเลยครับว่าที่รอยขาวๆนี่คือที่ถูกน้ำท่วมเมื่อปี54นะครับ
เก่าแก่เลย ไปครับ ไหนครับ
อ่า
ข้างล่างนี่เหรอขาวนี่เหรอ
ใช่ที่เนี่ยเห็นรอยไหมรอยน้ำเนี่ย
อ๋อแต่โบสถ์นี่ยกสูงขึ้นมาเนาะก็เลย
ใช่
อาจจะเข้ามาไม่เยอะ
นี่อ่ะเดี๋ยวเรากราบพระกันก่อน
อ่ะรอยนี้เหรอ
ใช่
<laughs> นู่นรอยข้างล่าง โอ้โหสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย ขอกราบก่อนนะครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็น พระประธานในพระอุโบสถก็จะเห็นถึงความเก่าแก่นะครับแล้วก็ที่เห็นเสาโบสถ์อันนี้ก็จะเป็นที่ถูกน้ำท่วมไปนะครับ
อ๋อจริงๆมันมีลายอยู่
ใช่ใช่ถูกต้องอันนี้คือที่โดนน้ำท่วมไป
โอ้ โหสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ ก็ เนี่ย
ถ้ายืนข้างล่างนี่คือมิดหัว
ร่องรอยความเสียหายนะครับ
อ๋อถึงนี่เลยเหรอ
ใช่เนี่ยก็ประมาณหัวคุณชาญเลยอะเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
อ่าเนาะ
เลยหัวนะครับเนี่ย
ใช่เพราะปกติก็จะเป็นลวดลายตามนี้หมดเลย
ถ้าอยู่ข้างล่างนี่ยิ่ง มิดเลย อ๋อแต่ตรงนี้เขาไม่ลอกเนาะตรงนี้เนาะประตูไม่
อันนี้เขาซ่อมแซมแล้วครับบูรณะ
อ๋อซ่อมแซมมาเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราพาไปที่หลวงพ่อแขนลายกัน
โอ้ถ้านับจากข้างล่างนี่2 เมตรกว่ามั้งเนี่ย
ใช่น้ำท่วมสูงมากครับ
น้ำอ่ะ หนักเอาการนะครับอยุธยาตอนนั้น
เดี๋ยวเราพาไปที่หลวงพ่อแขนลายกันครับตรงนี้ใครมา วัดศาลาปูนต้องพลาดไม่ได้นะครับ
ทำไม่ได้นะฮะ
ขอพรขอโชคขอลาภหน้าที่การงาน
อ่ะ ไปกันครับ
รับรอง
อยาก
ปังแน่นอน
สายปังอยากมูจัดไป
ใช่
ตีคล้องได้นะ
นี่เลยครับ
ทางเข้าทางออก ถอดรองเท้าได้ป่ะครับเนี่ย
ถอดข้างในนี่ได้ครับคุณชาญ
ข้างในนะครับ โอ้ภาษาจีนด้วย กับหลวงพ่อแขนลายเสริมสิริมงคลนะครับ
มาเลย
ไปกัน อ๋อติดแอร์นะครับเลื่อนเข้าไปเลย
เชิญครับคุณชาญ
เชิญครับ มากราบสักการะกันนะครับ
นี่ ก็อันนี้ก็จะเป็น
มีเท่าไหร่ก็
นี่ครับ
รับปัจจัย
หลวง พ่อแขนลายครับคุณชาญ
องค์เล็กใช่ไหมครับ
นี่นะองค์จริงเลยครับเนี่ย องค์จริงอยู่ตรงกลางเลยนะครับอันนี้เรา เห็นกันชัดๆเลยใช่ไหมครับ
องค์จริง
ใช่อันนี้ก็สามารถที่จะไหว้ขอพรขอ หน้าที่การงานโชคลาภ
อ๋อมีองค์เล็กเยอะแยะเลย
ไม่องค์นี้องค์สำหรับที่เช่าบูชา
อ๋อ
เนาะก็อันนี้สำหรับที่ใครที่อยากจะเช่าไปบูชาที่บ้านก็จะเป็น องค์เล็กหน้าตัก กี่นิ้วก็ว่าไปก็คุณชันขออะไรหรือยังครับ
อืม
แล้วตรงโน้นก็จะมีรูปหลวงปู่สวัสดิ์เนาะสมเด็จพุทธาจารย์พุกอดีตเจ้าวาดนะทั้งคู่
กราบไปแล้วครับ อืม
แล้วก็ มีที่เป็นรูปหล่อรูปเหมือนสมเด็จพระพุทธาจารย์พุธที่เป็นอดีตเจ้าวาดเหมือนกัน
อืม เยอะแยะเลย
ใช่ ก็ที่นี่ครับให้ดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้จบคลิปนี้ก่อนว่าใครที่มาวัดศาลาปูนมาอยุธยาอย่าลืมมากราบขอพรหลวงพ่อแขนลายกันที่วัดศาลาปูนนะครับก็ขอให้ทุกคน ขอพรแล้วก็สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ